ครับพวกผมพีทนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะมา อะไรวะ สอนวิธีตั้งมาโครกันนะครับ พร้อมเอ้ย ฮัลโหล เฮ้ย โอเคครับ นี่ครับ โปรแกรมนี้นะ ลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับผม โอเคครับ โอเค ขั้นแรกครับคุณนี่ครับ นี่ครับ ในเน็ตนะครับ แป๊บนึงเดี๋ยวบอก นี่ครับ ถ้าจะสมัครกดนี้ครับ นี่ แล้วนี่ครับ ให้ใส่อีเมล Gmail แท้นะครับ Gmail แท้ แล้วก็ใส่รหัส ไม่ต้องตรงกับ Gmail ก็ได้ แล้วไม่ต้องตรงกับ Gmail แท้ พอเสร็จแล้วก็กดนี้ครับ แล้วกดสร้างครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมใส่ของผมก่อน ผมสมัครแล้วไง ต้องไปดูใน Gmail ด้วยนะครับ ไม่ใช่ ต้องไปดูเนี่ย อันเนี้ย ID เราไปดูใน Gmail ใน Google มันจะมีของ Razer มาบอกเรานะครับ โอเคครับ โอเค เดี๋ยวเราไปห้องผมก่อน นี่เข้าเสร็จแล้ว นี่จะมีอะไรโหลดตรงนี้ก็ต้องรอนานหน่อยครับ แล้วแต่ความจะแรงนะครับผม พอ โอเคครับ พอตอนจะเสร็จแล้วมันก็จะเป็นนี้ครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึง พอผมค้างครับ โอเค โอเค แบบ นี่ครับ มันจะเป็นนี้ครับ โปรแกรมครับ ไม่ได้เป็นนี้สิ ไม่ ลบก่อน มันจะเป็นโปรแกรมนี้นะครับ ไอ้พวกนี้ไม่เกี่ยวนะครับ มันเป็นโปรแกรมอย่างนี้ เป็นเมาส์อะไร ทำเป็นสำหรับเมาส์นี้ครับ The Other Elite นะครับ จะเขียนว่าโปรไฟล์1ครับ ก็จะเป็นตั้งอะไรก็ได้ครับ เขียนว่า shotgun ก็ได้ครับ นี่ ไม่ได้กับใครนะครับ กด shotgun ปุ๊บ นี่ ปรับตรงนี้ แล้วปรับไปกดตรงมาโคร นี่ครับ ตั้งเป็นอะไรก็ได้ครับ นี่ เดี๋ยว ตั้งเป็น PB มาโคร นี้ก็ได้ครับ ตอนแรกของพวกคุณที่ผมบอกครับ เป็นรุ่นนี้ครับ มันจะเป็น 50 ครับ เอ้ย ปรับ 20 แล้วกด record ครับ แล้วกด stop ก่อน กดกับคนจะเป็น 31 เพื่อสับซองควงใช่ไหม แล้วกด stop เสร็จปุ๊บ มาตรงเมาส์อ่ะ ให้เปลี่ยนเป็นเมาส์ไหนก็ได้ แนะนำครับ ผมแนะนำเป็นตัวนี้ครับ นะเพราะงี้แล้วกดตัวนี้ครับ ปุ๊บ แล้วกดมาโครปั๊บ นี่ แต่ตอนที่เราสมัครพอดีมันจะเป็น PB มาโคร แล้วกด save ครับ นี่ มาลองเปิด Notepad กันเลยนะครับ เปิดละเรียบร้อย นี่ครับ กดตัวนี้ครับ 31 31 31 31 31 31 31 3โอเคครับ แป๊บนึงนะครับ โอเคครับ อันต่อไปครับ นี่ผมชอบของผม 31 ผมจะปรับเป็นตัวนี้ครับ EQ ครับ เฮียคำผิดครับ EQ ครับ Stop Mouse Shotgun PB Macro ใหม่ครับ กด save เนี่ย ผมจะเป็น EQ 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 Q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  นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้ครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ขอให้โชคดีกันนะครับ นี่ถ้าโหลดเราจะเป็นตรงนี้ข้างๆครับ เขียนแบบนี่ครับ คนที่บอกว่าเนี่ย พี่มันเข้ายังไงเดี๋ยวผมตัดก่อนว่าคอมผมกากนี่ครับให้เข้ามาในนี้ครับนี่ครับ เป็นอย่างนี้ครับนี่ ให้เข้ามาครับ มันจะมีคำว่าคำหนึ่งครั้งแล้วตัด ให้ตัดอีกไหมเนี่ยไป ตัดแบบตัดโอเคครับเราก็มาแล้วนะครับนี่ครับให้กดตัวนี้ครับเนี่ย Razer ครับ กดไปปุ๊บ แล้วก็รอ รออีกแล้วครับมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับให้คุณกดอันนี้ครับปุ๊บเขียวๆครับแล้วก็รอครับ เนี่ยพอมาปุ๊บให้คุณกดปิดไปเลยครับ กดปิดไปเลยครับผมปิดไปเลย แล้วตัดคลิปตัดปิดเสร็จแนะนำครับให้กดการกระปับไปให้หมดให้นี่ครับกดไปให้หมดเลยครับ โอเคพอกดหมดเสร็จปุ๊บมันก็ไม่มีเน็ตแล้วเข้าใช่ไหมก็กดเข้าเกมได้เลยครับที่ผมบอกครับโอเค ก็คลิปนี้ถ้าชอบให้กดไลค์ ถ้าใช่ให้กดแชร์นะครับ ขอโทษนะครับ <laughs> ที่ลอกเลียนแบบครับก็ กราบ กันไปก่อนนะครับสวัสดีครับต่อไปผมจะไปสอนปรับมาโคร sniper กันนะครับ ก็ไปก่อนนะครับจุ๊บจุ๊บ